สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้มาสิบเบ็ด เหยื่อปลาหมอครับ วันนี้มาสิบเบ็ดเหยื่อปลาหมอนะครับ นี่ครับ มันหมูนะครับมันหมูผสมข้าวเหนียวผสม ข้าวเหนียวนะครับมาสิบเบ็ดปลาหมอครับวันนี้ครับมาลองดูครับว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ มาดูกันนะครับวันนี้ครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้วันนี้ ว่าจะมีช็อตช็อตอะไรได้ให้ดูดูครับ ดูกันนะครับดึงไปแล้วนะครับ โอ้กินไวจริงๆครับนี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เออได้มาแล้วครับอืมช็อตเด็ดครับนี่ ดูเลยครับ เหยื่อดีจริงครับนี่ได้มาแล้วครับสองตัวครับ สองตัวล้วนๆครับ เห็นไหมครับ เหยื่อทำเองนะครับ นี่ครับ มาสิเบ็ดวันนี้นะครับ ดูกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เหยื่อ สิบเบ็ดปลาหมอครับ ดูกันจ่าๆเลยครับ มันหมูนะครับ มันหมูครับ เอามันหมูผสมกับข้าว ข้าวสวยนะครับข้าวสวยแล้วก็รสดีนะครับ ข้าวสวยแล้วก็รสดีนะครับ มาแล้วนะครับสองตัวครับแป๊บเดียวครับ ไม่ถึง นาทีครับ โอ้โห อะไรจะไวขนาดนั้น นะครับ อันนี้ครับ สิบเอ็ดปลาหมอได้ตัวสวยๆแล้วครับนี่ ได้มาเลยนะครับดูกันเลยนะครับจะจะ นี่ครับ สี่ทุกท่านนะครับ ดึงไปแล้วครับดึงไปแล้วนะครับ ดึงไปแล้วจมแล้วครับ จมไปแล้วครับ จมยาวยาวไป ยาวยาว ดึง ดึง เอาไม่เห็นแล้วไปไหนแล้ว เอ้ยมาแล้ว มาแล้วครับท่านช็อตเด็ดเด็ด เห็นไหมครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว ได้แล้วครับสามตัวแล้วครับนี่ ตัวสวยๆทั้งนั้นนะครับ สีทุกท่าน ช็อตเด็ดนะลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ นี่ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่มารับชมการ ตกเบ็ดปลาเข็งวันนี้นะครับ บ๊ายบายครับ